แอบก่อน จ๊ะเอ๋นี่ไงบอกแล้วมันจะวิ่งมาแบบหวานหวานวิ่งมาแบบหวานหวานเฮ้ย เราต้องเล่นว่ะเฮ้ยได้ยินเสียงมาดิมาดิน้องมาดิมาดิมาดิจักเอ้ยเจอมาดิไปก่อนละหนึ่ง sniper เฮ้ยยืนนิ่งๆมาดิหนึ่ง นิด นึง
Bomb has been planted.
เฮ้ยไกลๆมี มาดิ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 ขอเปลี่ยนไม้ก่อนสามนัดมาดิ เอา
Defend the objective.
โอเคครับกราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะฮะ นี่เล่นปืนอะไร FFAR ใช่ไหม FFAR หนึ่ง เดี๋ยวเพื่อนไปทางนู้นไปทางนู้นดีกว่าเพื่อนเยอะ เปิดตุ้มตาม เราวิ่งไปหาเพื่อน อย่าเพิ่งตายอ้าวตายไปแล้วคนนึง กำลังเพิ่งบอกว่าอย่าเพิ่งตาย เฮ้ย หัวแตกไปดิ อืมเม็ดแรกก็โดนหัวซะละ เป็นปืนที่ยิงหัวมันนะปืนเนี่ยแต่ยิงยากหน่อย ไม่ได้ใส่สะโขบมาอุ้ยแล้วโอ้โหขนมปังปิ้ง ผ่านหน้าผ่านตาอุ้ยเพื่อนสวยว่ะ อุ้ยล้างแค้นให้ โอเค
Drop the bomb.
ไม่โดนหัว อยู่นี้ไม่อยู่ หรือฝั่งนี้ไม่อยู่หรือฝั่งนี้ไม่ออกมาอยู่ใส่เฮ้ยข้างบน เฮ้ยตุบ แฟดไป ไม่โดนแบงค์ไม่โดนว่ะเพื่อนระวังนะข้างหลังเดี๋ยวเราขึ้นข้างหน้า เฮ้ยได้ยินเสียง ออกมาไหมไม่ออก เออนืดอืมอืมโอเคไปไปกันต่อ เฮ้ยเพื่อนข้างล่างข้างล่างเพื่อน นะยิงมัน
You were the last one.
อ้าวสวยชา ติอย่างเงี้ย
Complete the mission.
แย่ละเหลือคนเดียวละ แย่ละเฮ้ย ว่าจะวิ่งชาร์จซะหน่อย แกนเนตมาแกนเนตมา ขึ้นมาไหมอ่ะจะออกมาไหม ออกมาเปล่า ไม่ออกว่ะ อุ้ย อุ้ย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 เลือดเหลือนิดเดียว
We have the bomb.
เหลือสิบกว่าแต่มันเก็บบอมต้องรีบวาง ออกมาไหมไม่ส่องเลยแสดงว่ามันวางเอ้า
Bomb has been
มาดิ โอ้โหยิงไม่โดน ออกมาอือหือยิงไม่โดนอือหืออือหือ แป๊บนึง แบ่งเฮ้ยระเบิดเหรอโอ้ยอือหือแฟดโถเสียเชิงว่ะเสียเชิง ชาย
Lost that round, but it's not over yet. Defend the objectives.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไปแก้มือกันใหม่แก้มือแก้เกม โยนไป เราบุกไวเลยตอนนี้อุ้ยติด โอ้โหเจอวิ่งติดช้าไม่เป็นไรเฮ้ยมา เปิดจังหวะแรกชิดโดนกำแพงซะหน่อยโอ้โหนี่นี่เข้าเป้าเต็มๆเลยโดดกลางเป้าเพื่อนสวย เฮ้ยมามาเพื่อน โอ้ยสวย
Bomb spotted.
สวย สวยพี่สวย สวยมากเลย หิวเลือดกันก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลุยกันต่อ มีระเบิดอยู่ตรงนั้น อืมเพื่อนแปะขนมปังปิ้ง โดนไปละคนหนึ่งเหลือคน หนึ่งคิว อ๋อเรียบร้อย สวย
Nice work. Get ready for the next round. Defend the objective.
มาเพื่อนโชว์ละแต่เราได้โชว์บ้าง สาจะมาเล่นปืนนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ แล้วมาตายแบบง่ายๆอย่างนี้มันไม่ถูกต้องแฟดไปก่อน อุ้ย อู้เจ็บเดี๋ยวแป๊บนึง หิวเลือดก่อน เฮ้ย อืมจะเอามีดมาฟันข้าเหรอไม่ใช่ใครวะอ๋อเพื่อน โอ้ยฝั่งมันจะมายิงเรา เพื่อนยิงใครวะ เฮ้ย หันมาเจอพอดีนึกว่าอะไรแดงๆ
Enemy has dropped the bomb.
ดีนะมันไม่ยิงเพื่อนก่อนนะไม่งั้นนะเพื่อนตายเลยนะ โอ้โห อยู่ไหม มันต้องอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ว่าน่าจะอยู่ตรงนี้นะ ออกมาเจอเฮ้ยได้ยินเสียงมา ยิงไม่โดนว่ะกำแพงแตกเบิดเลยโอ้โหถ้าเมื่อกี้โดนจังๆนะ โอ้ยสวยเพื่อน
Nice work. Get ready for the next round.
โอ้จะว่าจะมารีวิวให้เพื่อนแบกซะได้
Defend the objectives.
แต่ก็ยังแต้มที่หนึ่งอยู่นะฮะตอนเนี้ย
The enemy has the bomb.
แต่ก็ยังแต้มที่หนึ่งอยู่ ก็ลอยตัวอยู่อะเนาะ แฟดไปก่อน เฮ้ยมันมาเฮ้ยแต่ระเบิดว่ะมาดิ มา โอ้โหขาดไปนัดเดียว โอ้โหมันยิงรอไว้ก่อนเลยโอ้โห
Bomb spotted.
แค่สไลด์มาก็โดนไปแล้วสามนัด เหลือจะเชื่อ เฮ้ยมันเจอ
Last man standing.
เรียบร้อย
Finish.
น่าจะเสียวิน หรือว่าเพื่อนจะเอาให้หนึ่งสามหนึ่งสี่ เพื่อนโชว์ไป
They have the bomb.
นี่ นี่คลิปมันไปบีกันหมดแล้วมั้งเพื่อน ไปบีกันหมดแล้วไปเลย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  โกโก้ แต่ก็ระแวงหลังก็ถูกแล้วนะ
Bomb has been planted.
แต่ข้างหน้านี่มันเยอะนะเนี่ย ไปเพื่อนไป เฮ้ยนู่นสองตัวเฮ้ยสไนเพื่อนไม่วัดไกลเกิน เพื่อนเห็นไหมน่ะไม่เห็นมันเหรอ ถือมีดไล่จ้วงเอ้า เรียบร้อย เพื่อน ไม่เห็น
Lost that round, but it's not over yet. Destroy the objective.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไปต่อกันเลยนะฮะ
We got the bomb.
เราไปต่อกันเลยดีกว่ากว้างระเบิดไปก่อน แต่ไปอีกทางนึง โอ้ย ระเบิดว่ะน่าจะออกมานะ ดักเลยแล้วกันเมื่อกี้ดักใครไว้หืมหืมกี้เองดักพี่ไว้ใช่ไหม เฮ้ย มาดิมาดิมาดิ มาดิน้อง เดี๋ยวพี่ออกไปวัดใหม่เฮ้ย ตัวอะไรมา โอเคแม็กหมดพอดี โอ้โห โอ้ หวานเจี๊ยบเลย
Nice work. Get ready for the next round. Destroy the objective.
ไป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 ทีละตัวสองตัวตัวสองตัวก็ยังดีวินวินไหนอะ
Bomb acquired.
โอ้โห ไป เฮ้ย ไอ้ อะไรวะนั่น โอ้โหหงายกลางอากาศเลยปะโถเอ้ย เฮ้ยโอ้โห ทีเพื่อนได้ยิงนี่ได้ยิงอย่างง่าย และทีเราได้เล่นล่ะ เหลือจะเชื่อฮะ
Bomb dropped.
โอ้สวยเพื่อน หนึ่งหนึ่ง จัดการมันไปเอาวินเราคืนมานั่นไงเพื่อนเจอเรียบร้อยไปวัน
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอาจริงละ
Destroy the objective. We got the bomb.
ก็ก็ก็ตั้งใจเอาจริงมาตั้งแต่เริ่มเกมอะ ตั้งแต่แต่งปืนเสร็จอะก็ตั้งใจอะ แต่มันไม่ได้ไง มันเล่นไม่ได้ไง ปืนมันแหละปืนมันรัวนะเว้ยแต่มันไม่แรงว่ะ มันไม่สองสามนัดตายว่ะมันรัวนะเว้ย แรกอย่างหนึ่งวันนี้มือไม่เอ้ย มือไม่ค่อยไปด้วย มือแข็งแข็งซะด้วยเฮ้ยได้ยินเสียง มาดิมาดิน้อง มาดิพี่ได้ยินเสียงนั้นน้อง เฮ้ยเหลือตัวเดียวตัวสุดท้าย ไม่ได้อยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงนู้น ใช่ไหมเฮ้ยพี่มันอยู่ตรงนั้นพี่ โอ้เจ็บหนักเจ็บหนักมาก เจ็บไหมก่อนเฮ้ย มาดิ
Let's go this way.
โอ้โหโดนเสียไปก่อนนะฮะ
Nice work. Get ready for the next round. Destroy the objective.
ไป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 ลุยกันต่อเราไปเอาวินสุดท้ายเราคืนมากันดีกว่านะครับเพื่อนๆไปลุยกันเลยนี่เดี๋ยวมันวิ่งมาแบบหวานๆ
Bomb acquired.
เฮ้ย บอกก่อน จ๊ะเอ๋นี่ไงบอกแล้วมันจะวิ่งมาแบบหวานๆวิ่งมาแบบหวานๆเฮ้ย เราต้องเล่นว่ะเฮ้ยได้ยินเสียงมาดิมาดิน้องมาดิมาดิมาดิเฮ้ย เฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย แต่หามุมยิงมุมอื่นก่อนมัน รู้ตัวแล้วว่าเรามาทางนี้
The bomb has been planted.
แต่เพื่อนเราวางบี เช็คไม่มี ไม่มีใช่ไหมโอเคเคลียร์ เอเคลียร์แล้วเพื่อนเดี๋ยวเรากำลังจะวิ่งไปบีนะฮะ เฮ้ย อืมมาดิ มาดิน้อง โธ่เดี๋ยวตัวสุดท้าย เฮ้ย เฮ้ยเห็นมาดิมาดินัดเดียวนัดเดียวนัดเดียวเอาแม็กหมด <laughs> อีกนัดเดียวเองแม็กหมดซะได้บาโถเอ้ย เอ็ม วี พี ไหมน่าจะได้ เอ็ม วี พี อยู่นะโอ้สวยงาม สวยงาม เหมือนว่ามันจะไวไปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเกมเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปต่อกันในเกมเดี๋ยวเราว้าไปเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆเพราะว่าอันนี้ก็เป็นไฮไลท์เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวลองไปเล่นอีกสักเกมหนึ่งดูซิว่ามันจะเหมือนกับตานี้หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราว้ามันไปดูกันอีกเกมกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆ
Defend the objective.
โอเคครับกับสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะฮะ ถัดจากเกมที่แล้วมา ตอนนี้เดินทางมาแล้วกับ FFAR หนึ่ง อ่า เกมที่ สิบสาม เทคที่ สิบสาม นะฮะ มาดูกันซิว่าว่าคลิป เฮ้ย เจอ ไม่วัดเหรอ ไกลไป มาดูซิว่าเทคนี้เราจะได้หรือเปล่า เราจะได้คลิปกันหรือเปล่านะฮะ เล่นจนเหงื่อออกมือหมดแล้ว มันยิง เฮ้ย อืมอืม มันวิ่งจึกจักวิ่งเอ้ย เจอ มาดิ ไปก่อนละหนึ่ง sniper เฮ้ย ยืนนิ่งๆ มาดิหนึ่ง อืมนิด นึง
Bomb has been planted.
เฮ้ย ไกลๆมี มาดิ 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 ขอเปลี่ยนไม้ก่อน สามนัด มาดิ เอา กดยิงไม่ออกฮะ กดยิงไม่ถูก ยิงไม่โดน อ้าวโธ่ กดตัวยิงไม่ถูก เกือบจะเท่อยู่ละ จะเก็บสี่อยู่ละ โอ้ เหลือจะเชื่อ
Smoke out.
หนึ่งตัว เพื่อนเอามัน โอ้ยสวยอยู่
Last one. Complete the mission.
เหลือสิบสาม ไปเพื่อน วินแรก ชิวๆไปก่อน แบบหวานๆไปก่อนนะฮะ
Nice work. Get ready for the next objectives.
ไปไปลุยกันต่อนะฮะ ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่น ถึงแม้ว่าเหงื่อจะออกมือเช็ดอยู่บ่อยๆ แฟดไปก่อน ไม่ออกวะ ไม่มี มาดิ มาดิ หุ้ย หลังมีอยู่วะ เดี๋ยว ค่อยๆย่องไป อืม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 มาดิ อยู่ไหน เฮ้ย มาดิ โอเค สไลด์ไปทางนั้นก็โอเคอยู่ โอ้โห เองแม่ง
It's all up to you now. Finish the mission.
ขนาดมันออกสโคปไปแล้วลดสโคปไปแล้วนั่นเพื่อนเอาหน่อยดิ สวย โอ้โห แต่ก็โดน
Lost that round, but it's not over yet. Defend the objective.
ไม่เป็นไร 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 อะไร เอาหน่อยเว้ย ทุกคนเอาหน่อยเว้ย
They have the bomb.
นี่พอแล้วนะ แบตจะหมดแล้ว อัดมาตั้งแต่แบตร้อย มาดิ มาดิ โห เกือบไปแล้ว เราเกือบสูดขิดเอง ไม่มีใช่ไหมโอเค เหลือสองคน เพื่อนโดน ไปวัดมันหน่อยดิ โอ้ยอยู่ไกลๆเลยว่ะ มันไกลเกินอ่ะ เพื่อนตายตรงนั้นใครยิงวะ อุ้ยสไน ยิงไม่โดน ไม่ออกมาด้วยนะ ทำหนึ่งออกมาดิเอา
Last one. Complete the mission.
อืมมัวแต่สนใจข้างหน้า โดนอ้อมเข้าหลัง เหลือจะเชื่อเลยทำไมเล่นไม่ออกวะ เพื่อนเดินหน่อยเว้ย เล่นมาสิบเกมที่แล้วมีเพื่อนหลุดไปประมาณแปดเกม เหลือจะเชื่อเลยวันนี้นะ
เดินโคตรเงียบเลยว่ะ ขนาดเดินเงียบเลยสุดยอดจริง เอาใหม่เว้ยสองหนึ่งไม่ถือว่าลุม ระวัง
เพื่อนเปิดก่อน เอาจะเปลี่ยนเป็นมีดทำไมล่ะเพื่อน
Lost that round, but it's not over yet.
ลั่น
Threaten the objectives.
ไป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 ลุยกันต่อ เป็นไร คนเรามีผิดพลาดกันได้ขนาดเรายังไปตายโง่ๆเลย ตายเพราะโดนตุ๋ยหลังเนี่ยปาโถเอ้ยเหลือจะเชื่อ มาดิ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 วัดหน่อยดิ เออวัดปัวโอ้ยโดนมีดว่ะ แต่เมื่อกี้ก็แอบไปมองหน้ามองตานิดนึง น่าจะมีตรงขวานี่ตัวหนึ่งนะ มาดิออกมาดิ ออกมาดิ ล็อกขาดเลยอะออกมาดิ ออกมาดิ ออกมาดิออกมาดิ เดินล่อแล้วนั่นน่ะ มาดิมาดิ มาแล้ว เฮ้ยสไนเฮ้ยข้างหน้าก็ออกมาเฮ้ย จะสไลด์กดสไลด์ไม่ทัน โห อย่ามาสองคนดิตกใจไม่รู้จะเอาตัวไหน โอ้โหไม่ได้เป็นคนหลายใจนะแต่เผอิญว่า target มันเยอะอะ เอาหน่อยเว้ย เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ เว้ยไม่ทันลองเอามาเล่นดูนะ
Last man standing.
ลองเอามาเล่นให้เพื่อนๆดูนะแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ช่วงนี้ต้องฝึกไอ้อันนี้ก่อน
Finish it.
อ่า ยู เอส เอส ไนน์ ก่อน ยู เอส เอส ไนน์ ก็เล่นบ้าง เฉพาะตาที่ไม่ไหวจริงๆนะเพื่อนมาแล้ว
เดินวน ยู เอ วี ด้วย เอาใหม่วะ ดูเพื่อนเพื่อนจะทำยังไงต่อ
อยู่ตรงนั้นสองเสียงสอง เพื่อนเอาหน่อยเว้ยนะเจอแล้วนะ โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่
Lost that round, but it's not over yet. Check. Ready up.
แย่ละแย่ละจะต้องมีเกมที่สิบสี่ไหมเนี่ยไม่ต้องมีก็ได้มั้งเกมนี้ก็พอละเอาหอมปากหอมคอ
Bomb acquired.
นี่น่าจะพอแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ไหวแล้ววันเนี้ย นี่เล่นไม่ไหวแล้วจริงๆนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้หรือเปล่าเนาะว่าคลิปนี้จะผ่านหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราต้องรอดูรอชมกันอีกทีหนึ่งเฮ้ย เอา พี่ก็แม่นเกิน โอ้โห ยังไม่ทันได้มองหน้าเลยยิงมาซะได้ เพื่อนเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย ช่วยให้ได้เล่นอีกหน่อยเถอะ ไม่ได้คลิปไม่เป็นไร ขอให้ได้เล่นหน่อยก็พอ เอาหน่อยเว้ย เพื่อนเอามาหน่อย ยิงมันเดี๋ยวมันก็โผล่มาสวย
Target down.
เอ๊ะข้างล่างโอ้โหลูกปืนลอยมาเต็มหน้าเต็มตาเลยเมื่อกี้เนี่ย สองสองว่ะ บี พี ห้าสิบกับ บี พี ห้าสิบใช่ไหมสองตัว มาแล้วเพื่อน เพื่อนโดนอ่ะ เพื่อนโดนสไน เฮ้ย สวย เพื่อนอีกตัวหนึ่ง สวยเพื่อน โอเค
Nice work. Destroy the objective.
ไปไปไป อย่างน้อยก็ยังได้เล่นต่อ
We got the bomb.
ยังมีโอกาสได้ฉายแสงนะฮะ ถ้าหาว่าเกมนี้สูสีก็โอ้ยอุ้ย จะเอาลงอยู่ จะเอาลงอยู่ เฮ้ย ไม่ไหว โอเคตายละ เสียงใครวะ เฮ้ยมันขึ้นวาง ไม่ได้วะ เสียงมันนะเนี่ย ไม่อยู่ แสดงว่าอยู่ข้างล่างชัวร์ ใช่ไหม ใช่ ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิน้องขึ้นมาดิ รออยู่เลย ไม่มีแล้วใช่ไหมกดวางละ เช็คชัวร์ให้เสียงเช็ค เสียงให้ชัวร์
Bomb has been planted.
เอา หนึ่งสามว่า
It's all up to you now. Finish the mission.
หนึ่งสองว่า เพื่อนยิงให้ก่อนตายถือว่าสวยอยู่เมื่อกี้เพื่อนตายตรงนี้น่าจะมาตรงนี้เฮ้ยมาจริงด้วยว่ะจ้าเอ๋ได้ยินเสียงอยู่ข้างล่างชัวร์ ข้างล่างกำลังขึ้นมานะโผล่หัวมาละ อยู่ไหนออกมาดิ ออกมาดิ
U A V recon ready for deployment.
นี่ไง อ่ะโฉ
Nice work.
ย
Destroy the objective.
ไปไปลุยกันต่อ เขายิงได้ทีละสามทีละสามอย่างนี้ เขากลมกล่อมเลยเอามันเพื่อนวิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนยิงนะ
Bomb dropped.
ทำไรอ่ะ แล้วไม่ออกมาเมื่อกี้ คืออะไร อ๋อรอตุ๋ยอย่างนี้ อ๋อ
We got the bomb.
โอเค เฮ้ย เพื่อนเสียมันให้โดนสวย โอ้โห สองสองว่ะ เป็นกล แค้นจัดเลยแค้นทีมตัวเองนี่แหละ เออแต่อย่างน้อยก็ยังดีอยู่ เฮ้ยเพื่อนได้ยินเสียงไหม เสียมันเสียมันให้โดดโอ้สวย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 
Nice work. Destroy the objective.
สี่ win ก่อนแล้วไปเอา win สุดท้ายกันเพื่อน
Smoke out.
ไป
Grenade!
เอา win สุดท้ายเราจะได้ เอ็ม วี พี นะฮะ เพราะเรายิงไปเยอะมากเลยเกมนะ มามาดิมาดิ ไม่มี
Reloading!
ไม่ค่อยไว้ใจเพื่อนวะ เพื่อนแม่งไม่ออกมาช่วยแม่งไปแล้ว
We've lost the bomb.
สมัยไม่อยู่ โดนยิงตายตรงนู้นใช่ไหม เฮ้ย เห็น นี่โดนอันนี้ว่ะ มาดิมาดิมาดิเอาอีกตัวหนึ่งโดนแทนมาดิ ถ้าโดนสักสองนัดนะเมื่อกี้นะ
Last man standing.
เพื่อนเอาหน่อยเว้ย
Finish it.
หนึ่งสามเว้ย แต่ระเบิดแต่บอมเราอยู่ไกลเอ๊ะ เพื่อนข้างหลัง มันได้ยินอยู่ โอ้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 ทำไมกระตุกวะ ทำไมเพื่อนดูกระตุกอ่ะ แย่ละ โอ้คิวไปได้สิบสอง วางบอมไปอีกหนึ่ง พันกว่าแต้ม
We got the bomb.
ไม่เป็นไรเว้ยมีโอกาสแก้ตัวอยู่เว้ยวินหน้า ช่วยกันหน่อยเว้ยเพื่อนช่วยกันหน่อยเว้ย อันนี้เดียวโอ้โหมาสองไม่ไหวนะ
Bomb dropped.
โอ้ไม่น่าออกไปวัดเลยเพื่อน แต่ก็จำเป็น
Lost that round, but it's not over yet.
นะ
Defend the objective.
ไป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  วินสุดท้ายละ เป็นไงเป็นกันแพ้ก็เอาลงเว้ย ตาเนี่ย
Frag out!
เกมสุดท้าย ก็เจ็บคอหมดแล้ว สิบกว่าเกมที่ผ่านมาพากมาโดยตลอดเสียงแหบเสียงแห้งไปหมดตอนเนี้ยออกมา ไม่ออกมา แย่ละ เฮ้ยนอน ต้องเล่นแบบระวัง เพื่อนตายไปละสอง แย่ละ เพื่อนใจเย็นนะเว้ย
Bomb has been planted.
ตายไปอีกหนึ่ง แต่ชอบเสียงแจ้งเตือนใหม่นะถ้าเวลาโดนสนายยิงดังตั้งตั้ง
You were the last one. Complete the mission.
เสียงแจ้งเตือนแม่งทำเอาใจหายทุกทีหายไปละสี่คน หนึ่งห้าเอาไงว่าวิ่งไปตายเลยดีไหมเนี่ยหรือว่าระเบิดก็ไม่มีบอมตัวเอง เอาวะเป็นไงเป็นการเราวะเผื่อสู้ได้ สักตัวก็ยังดีมาสอง หลบมุมไม่ทันฮะ ถ้าเมื่อกี้มาทีละตัวทีละตัวยังพอสู้ได้นะมาสองตัว แต่ไม่เป็นไรดีที่สุดละทำดีที่สุดละ ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะด้วยนะฮะโอ้โหนี่ยิงเราเละเทะเลยว่ะโถเอ้ย อ่ะไม่เป็นไร ไรทำดีสุดละ โอเคครับเพื่อนๆนะฮะว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามด้วยนะฮะ วันนี้เข้ามาดูกันก็ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ